สวัสดีครับ วันนี้มาเปิดคลิปกันที่ปตทอีกแล้ว อี พี นี้ผมจะพาทุกคนไปเที่ยว แถวแม่แตงครับ แล้วขึ้นไปเชียงดาว ตอนนี้อยู่ปั๊มปตทบ้านโฮ่งครับ นี่ฮะบรรยากาศปตทเช้านี้ นี่ครับ เพื่อนร่วมทริปในทริปนี้ ตอนเช้านี้มีสามลำอยู่ครับ มีน้องฟอร์ซ่าของผม นี่แล้วก็มีไอรอนพันสองของน้องชายครับ แล้วก็มีวีสตอมของพี่เอกครับ เดี๋ยวมีเพิ่มเติมเดี๋ยวให้ดูอีกทีนะครับ กำลังจะออกเดินทางกันแล้วครับ เดี๋ยวไปดูกันนะครับ ไปกันต่อ ตอนนี้ถึงปตทซุปเปอร์เชียงใหม่แล้วครับ มีสมาชิกมาเพิ่มอีกหนึ่งคน น้องเขียวตัวแรง เดี๋ยวไปกันต่อนะครับ นี่ ตอนนี้มาถึงแล้วครับ ที่เชียงใหม่ปตทแม่ริม เดี๋ยวพาดูรถเพื่อนๆกันครับ เออมาดูแก๊งเพื่อนๆกัน หลายคันอยู่ครับ นี่อยู่ที่ปตทแม่ริม ปตทแม่ริมสวยมาก เขียวขจีครับจัดสวนได้สวยงาม ตอนนี้ขอเติมกาแฟกันก่อนครับ ถ่ายรูปคนซ้อนหน่อย เป็นไงบ้างครับ
ไม่ได้ใส่แว่น ไม่ต้องซูม
ปวดตูดไหมครับ
ไม่เลย สบายมาก
นั่งสบายไหม กับฮาร์เลย์อันไหนสบายกว่ากัน
คันนี้สบายกว่า
โอเค bye bye ตอนนี้เราเดินทางมาถึงแล้วครับ เชียงดาวร้านลาบ นี้อยู่ที่ร้านลุงคำ อร่อยไม่ซ้ำ จำสูตรไม่ได้ ร้านลุงคำเชียงดาวครับ นี่ฮะ เพื่อนๆ ชวนกันมาขี่รถ อันนี้วิวดอยเชียงดาวฮะ แต่ตอนนี้ไม่เห็นเมฆครับ เมฆคลุม ขี่กันมาจากเชียงใหม่ พากันมากินลาบที่เชียงดาว สวยๆทุกคัน นี่ครับพาเพื่อนๆมากินลาบ อันนี้ลูก อันนี้ลาบควาย อันนี้แกงอ่อม
เออ มีร้านหมูคั่วอยู่
กินอย่าง
หมอ
อร่อยอร่อยครับโอ้โห
หมอหลับหมอ กับเบียร์พุ่นหลับนี่นะดาราเขานั่นน่ะ
เนื้อติดควายกัน
เนี่ย
อันนี้
กันเฮยว่านี่ว่าโอ้ อะไรจะบ้า กิโลเป็นสองร้อยมั้งหรอวะ
ไอ้บุ้ม
เออพูดเลย
โอ้ก็ลงไปนอนกับปอครับหลับ
แขนมันจะยาวนี่
อันนี้ซ่าคั่วครับ
ตอนขึ้นอุทยานธรรมดา
อันนี้ ลาบหมูดิบ
ไม่เห็นไหมกับเขาหลังหอดอยหลวงอ่ะไม่บอกดอยหลวงก็ดอยวะ
ต้มแซ่บ ลาบ คั่ว
อ่าอันนั้นตรงนั้นที่เป็นร้านกาแฟ
เกลี้ยงครับ
ได้
ตอนนี้กินกันหมดแล้วครับ
เออนี่สุดนี้ก่อนครับ
เดี๋ยวไปกันต่อ ตอนนี้มาซื้อบัตรข้าว ที่ใบระเบียงดาวนะครับ รถมอเตอร์ไซค์สามสิบบาท แล้วก็คนขับอีกสามสิบนะครับ
ก็นี่มันเป็นลิงไปเหลือแล้วพูดนะก่อน สูงขึ้นไป
เฮ้ยสวยมากสวยมาก ตอนนี้ก็ใกล้ถึงแล้วครับทุกคน ตามเพื่อนๆมาเลย โอ้วิวดอยหลวงเชียงดาวสวยงามมากครับ เดินทางมาถึงแล้วครับ วิวดอยหลวงเชียงดาว เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูนะครับ นี่ฮะ วิวดอยหลวงเชียงดาว แต่เมฆบังอยู่ครับ วิวดอยหลวง ตอนนี้เรามาแวะคาเฟ่ระเบียงดาว บรรยากาศคาเฟ่ฮะวิวดอยเชียงดาว วิวดีมากเลยทุกคน ทางลงชันนิดนึงฮะ ระวังด้วยนะครับ ระเบียงดาว
ซื้อกาแฟแล้วมีตังค์สนใจเพิ่มเลยเนี่ย แปะมันนี่เนี่ย
แต่ว่าเป็นเพิ่นว่าจะเอาขึ้นตัวมาตั้งเป็นไว้
เออเอามา
วิววิววิวดูวิวก่อน
มาห้าสิบแบบ
นี่ก้อนไหม นี่สักก้อนไหมเลย โอ้ยดูตา
ตอนนี้เรามา อยู่ที่ต้นยางเชียงดาวนะครับ เพื่อนร่วมทริป เดี๋ยวเราจะถ่ายรูปกันครับ บรรยากาศต้นยางเชียงดาว ก่อนถ่ายรูปมีคนดูต้นทางรถให้เรียบร้อยแล้วครับ ตอนนี้ทุกคนก็ถ่ายภาพนิ่งเก็บกัน ตอนนี้เรามาถึงที่สวนสนกันแล้วครับ อากาศเย็นมาก อากาศเย็นแบบเหงื่อออก เดี๋ยวพาไปชมครับ สภาพรถแต่ละคัน นี่ลุยฝนกันช่ำๆครับ